ออกจากอาชา
อาชา2ตรวจพบโดรนข้าศึกบินลาดตระเวน ระยะ 50 เมตรทิศทาง 12 นาฬิกาจำนวน3ลำเปลี่ยน
เข้ามาทางแนวหมู่2ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
เอา อาชา1อาชา2ออกไฟ1เอาไฟ2ให้ประจำแนวป้องกันโดรน ออกจากอาชา
อาชา2ตรวจพบโดรนข้าศึกบินลาดตระเวน ระยะ 50 เมตรทิศทาง 12 นาฬิกาจำนวน3ลำเปลี่ยน
เข้ามาทางแนวหมู่2ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
เอา อาชา1อาชา2ออกไฟ1เอาไฟ2ให้ประจำแนวป้องกันโดรน